คลิปนี้นะคะเราก็ตามมาให้กำลังใจน้องฟรีนนะ ที่งาน SIMKHAI POP-UP OPENING EVENT ค่ะ อย่ามาใกล้ค่ะ อย่ามาใกล้ คนสวยค่ะ อันนั้น น่ารักน้องฟรีนขอยิงหัวใจหน่อยได้ไหมคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็ตามมาให้กำลังใจน้องฟรีนนะ ที่งาน SIMKHAI POP-UP OPENING EVENT ค่ะ จัดกันที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ก็ตอนนี้หนึ่งมาถึงเซ็นทรัลชิดลมแล้วฮะ ก็รอห้างเปิดเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ตามสไตล์งานฟรีนนะ งานนี้เป็นงานเปิดช็อปค่ะ น้องก็น่าจะอยู่ในงานสักแบบชั่วโมงครึ่งราวๆเนี้ยเนาะแต่ พื้นที่ภายในงานเนี่ยมันค่อนข้างเล็กแล้วก็จำกัดหนึ่งเลยไม่แน่ใจว่า fan zone อ่ะเราจะยืนได้ประมาณไหน ถ้าได้ใน spot ที่ดีก็จะได้เห็นไกลๆแต่ถ้ามันแบบไม่ได้ไม่ทันอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะได้เห็นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องไปลองลุ้นกันแล้วกันเนาะเพราะว่าห้างอ่ะมันเข้าได้หลายทางค่ะ คือคนอ่ะสามารถเข้าได้จากทุกทางเลยแหละ แต่ว่าหนึ่งรอหน้าห้างไง ก็โอเค เดี๋ยวบรรยากาศงานจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ สวย อย่ามาใกล้ค่ะ <laughs> อย่ามาใกล้ ฟรีนสวยจังเลย คิดถึงนะคะ น่ารัก ใช่หรอ โอ้ย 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 เดินมาหา อุ้ย อุ้ย สวยจังเลย คนสวยค่ะ สวยจังเลย น่ารัก โมโมบังพี่อีกแล้ว <laughs> บังพี่อีกแล้ว เอา
ย้ายแถวได้ไหม เป็นแฟนได้ไหมคะ
เอา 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 เอา
ไปแล้วลูก ไปแล้วพ่อ
น่ารัก
อันนี้เป็นพ่อนะจำหน้าไว้
คุณพี่ค่ะคุณพี่คุณพี่
อะไรนะคะเป็นลมไหมปวดหลังค่ะ
อืม
ไม่พูดเฉยๆว่าฟินปวดหลัง
อ๋อ โอเค
แต่หมดลมหล่อมากเลยนะ
นี่แน่
อะไรนะคะหมดลมหล่อจังอะไร
ยักคิ้วหน่อยได้ไหม ยักคิ้วให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไร
เลิกกักเลิกกัก
ใครไม่หยุดยิง
น่ารัก
ทำประกันชีวิตแล้วเชิญหล่อเต็มที่เลย หนูทำประกันชีวิตแล้วเชิญหล่อได้เต็มที่เลย อะไรนะคะ
อืม
อยากกินหมูดิบเยอะจ้ะ
ฟรีนหูดับหรือเปล่า
วันหลังอย่ากินหมูดิบจ้า
<laughs> อยากกินหมูดิบเยอะ
อยากกินหมูดิบเยอะ เนาะ
น้องฟรีนขอยิงหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ
พี่ปีนคะ
ทำงานอีกแล้วค่ะ ทำงานแล้วค่ะ ทำงานแล้วค่ะ
กระต่ายมีหูไหมคะ
โอ้โหใกล้เกินฟรีน
กระต่ายมีหูไหมแล้วเมื่อไหร่ หนูจะมีใจอ่ะ
เริ่ม <laughs> กูจะบ้า <laughs> น้องฟรีนขอยิงหัวใจหน่อยได้ไหมคะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอหมูใหญ่ๆหน่อยเด้อ
ขอหมูใหญ่ๆด้านนี้ได้ไหมจ๊ะ
เหมือนลอยเลยอะ
อันนี้เดินหรือลอยคะเนี่ย
น่ารักจังเลย
เป็นยาวๆอ่ะเออเป็นยาวๆสั้นๆไปค่ะสั้นไป
เอ้ยยาวอีกยาวอีกยาวอีก ยาวอีกยาวอีกค่ะยาวอีก
เออ ยอดพอแล้ว
พอแล้ว น่ารักเอ้ยน่ารักจังเลยเว้ย
อ๋อหนูปวดหัว
น่ารัก
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
มุกมันเยอะไว้เดี๋ยวนี้ โอ้โห เก่งใจเสื้อด้วย ชุดสวยมาก ได้
ชุดกระโปรงเหรอกี่โมง
พอ inner สำคัญ
มันอยู่ที่ inner
เร็วขอหล่อๆหน่อย
เร็วโอ้โห
เสิร์ฟหน่อยชีเสิร์ฟ
โอ้โห
ชีเรียกหน่อยอะ
เออ <laughs> กูจะว่า
มีคนอยากเติมฟรี
อยากเติมฟรีนครับอ๋อย
คิดถึงนะ
อ๋อพี่อยากหย่าเลยฟรีน
กำลังจะถามว่าโดนงาน
ตามแล้วล่าสุด
จริงเหรอ อ๋อ
พักเที่ยงพักเที่ยง
พักเที่ยงพักเที่ยง
ใช
ดีดี่ค่ะดีดีดีจังเลย
ดีดีค่ะบท
ทำประโยชน์ต่อองค์กร
<laughs>
ทำดี
แรงมาก น่ารัก
ๆขอท่าถือปืนหน่อย
น่ารัก
ใครไม่หยุดยิงนะคะ
ใครไม่หยุดยิงนะ
อ๋อโอ้ยทำไมน่ารักจังวะ
หยุดนะ คุณตำรวจ
โอ้ยน่ารักจังเลยอะ อะไรนะ
อะไรนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกรอบดิ
เก่งมากล่ะ
ทำได้ดี
คือดีใช่ไหม
ระหว่างลากิจจะลาป่วยจะลาออกมีไหมคะ
ลาพ่อได้ไหม
โอเคลูกมาหาพ่อหน่อยนะ
อยากลาแต่งงานนะคะ
ว้าว
คุณพี่ไม่ทำแบบนี้
คุณพี่เปิดแถวเมีย ผมสั้นเป็นเมียได้ไหมจ๊ะ
เขาอยากเป็นเมีย
น้องฟรีนหวยออกอะไรลูก อะไรนะหวยออกอะไรลูก หวยออกเลขอะไรลูกพ่อจะเอาไปซื้อบ้าน หาเงินไปซื้อ ขออีกแล้ว
หวยแล้วลูก
นะ ขอสักสามตัวได้ไหม
อุ้ยสองตัวยังยากเลย
โอเคเลยลูก
แนะนำร้านนวดแถวนี้หน่อย
พี่ฝั่งนี้อยากรวยบ้าง
ฝั่งนี้ไม่ได้ยินจ้ะ
อยากรวยต้องทำงานจ้ะ
จ้า
ขอหกตัวได้ไหมจ๊ะ
ต้องทำงานจ้ะแต่พักที่เหลือ
ไปไหนจ๊ะ
ไปทำงาน
ไปทำงานจ้ะ
ลาออกแล้วลูก
ไปแล้วนะ
เขาไล่ออก ไม่เขาไล่ออกแล้วลูกเขาไม่ให้ทำแล้ว งานพี่ฟรีนก็เหมือนงานเราอะ
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำเติมปีนฉ่ำฉ่ำ
โดนนะโดนลงมาแล้ว
พี่ฟีนรักตัวเองไหมชียูนิไทยแลนด์ต้องรักตัวเองนะ
รักตัวเองค่ะเต็มเล็บทำเธออะไร
อะไรน่ารักจังเลย
ไหม
อ๋อ
ชีเสิร์ฟหน่อยครับ
น่ารักจัง
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ชีตบดังปึ้งยัง
คนดูแก๊ส
น่ารักจังอะไรนะ
แม่อยู่นี่ รูปไหน
รูปไหนวะ
รูมนู้น นี่นี่
รูปไหนอะแม่
นี่ค่ะนี่ข้างหลังฟีนอ่ะ ใช่
ลองตามอันนึงสอง
ตั้งไป
เรา
ไป
โคตรจะแน่เลยครับหมวด
หมวดหล่อสุดๆไปเลย
โจรกลัวไหมเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือฟรีนเสร็จงานแล้วเหรอหรืออะไร
พูดสิ
อ๋ออ๋อโอเคงานอ๋อโอเคตกใจ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษที่ฝนแล้วได้ยิน
ขอโทษค่ะ
คิดถึงเหมือนกันจ้า
อ่า
คิดถึงนะ
เราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ
สวยเกินปะนะ
ฟรีนสวยค่ะ
ฝืนอย่าทำ ยิงปืนไม่เป็น
แน่ หยุดนะไอ้โจร
ใครไม่หยุดยิงนะคะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้
บ๊ายบายจ้าขอบคุณ
ไม่รักไม่เหรอ
อ้าว
อ้าว
เอาเลยดิ
อยู่ด้วยกันก่อนจ้า
ไปแล้วเหรอ กินข้าวแค่นี้เหรอ
อืม
มันบ่ายโมงกว่าแล้วนะ
ฟรีนมันบ่ายโมง
จะบ่าย 2แล้ว
ฮะ
ฟรีนตื่นก่อน ฟรีนตื่นยัง
หมดยังในกระเป๋าหมดยัง
อยากกระพริบตาอยากกระพริบตาแรงได้ไหมคะ
มันหนาวมันหนาวมันหนาวนะคะ นี่
แล้วให้เขาครึ่งเดียวเองเหรอ
เสี่ยว
ขอเต็มใจได้ไหมล่ะ ให้ครึ่งเดียวเอง
เสี่ยวไหมครับแม่แม่ เสี่ยวไหมครับ
เหี้ยโคตรแย่
เหมือนจะไม่อยากเล่นแต่ก็เล่นหน่อยก็ได้
โคตรแย่
ทำอะไร ขอโทษเหมือนกันไม่อยู่ เขินนะเว้ย ทำดีนะเว้ย ทำดีนะเว้ย เนี่ยช่วยกันเลย เออทำดีนะเว้ย
กับออกกระเป๋าเป็นหอยใช่ไหม
จอยมิสเจแปนนะคะ
เออ ไหนกล้องฟรีน
นี่แน่ ชีเสิร์ฟ ชีบ็อกนะคะชีบ็อก
บอกกูละ
ครับ
มาเป็นแม่ให้หน่อย ประโยคนี้แปลก
ตากฝนมากไหมคะฟินช่วงนี้ ไปทำอะไรมาดูแลตัวเองด้วยนะ กินวิตามินด้วยนะคะ
เมื่อวานคนสงสัยที่พี่ลงรูป คือทุกคนเป็นแบบ
แล้วมันคืออะไร
วิตามิน
อ๋อวิตามิน
วิตามินสำหรับเหมือนคนพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้
ไม่รู้เป็นเม็ดฟูไหมแต่มันเหมือนเป็นช็อตๆอะไม่รู้มันกินเป็นยังไงเหมือนกัน
งานเขาเยอะหรือเปล่า
เป็นช็อตเป็นช็อต ก็คือกินแบบ
พี่เติ้ลมาตามแล้ว แม่มาตามแล้ว
อย่าเพิ่งเดินมานะ
อย่าเพิ่งพากน้องมาจากหนู
ใครไปห้ามไว้ก่อน
โอ้
เธออย่าดันกันนะเดี๋ยวมันเจ็บ
อะไรนะ
ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆทำดีๆ
ฟรีนหรือเรา
ทำดี
ฟรีนหรือเราที่หูดับ น้องฟรีนเขาอยากได้กล้องฟิล์ม
เขาบังเหรอ คุยกับเขาในฟีนอะคนดังๆ
น้องฟีนข้างหลังอยากให้กระโดดอะค่ะ
น้องฟีนขอ
ทำตัวยาวๆเหมือนฟัฟฟี่หน่อยค่ะ
ฟังนะฟินปวดหลังนิด
<laughs> เมื่อวานหนักใช่ไหม
น้องฟินขอกล้องฟิล์มหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อวานบูหนักอะค่ะฟีน
อ๋อบา
โอเค bye bye
ย
บายบาย
มูมูด้วยขอโมหน่อยได้ไหมคะ
บายบายค่ะบายบาย
bye bye
บายบาย น้องฟี
bye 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 bye
น
บ๊ายบาย
ค่ะ bye bye ครับ
บายบาย See you in Thailand.
โอเคค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับงานวันนี้นะ ก็โอ้ยฟรีนสวยมากหนึ่งชอบฟรีนลุควันนี้มาก ทรงผมแบบน่ารักมากค่ะ แต่ว่าก็ตำแหน่งที่ยืนน่ะ ก็จะได้เห็นเขาแบบเดินไปเดินมาอยู่ในช็อปอะเนาะคือมันได้ยืนตรงข้างหลังช็อปจริงๆ แต่ว่าก็ยังมีช็อตที่น้องอะเดินเข้ามาคุยด้วยค่ะ ซึ่งเอาจริงมันเหมือนแบบเหมือนมินิรวมพลย่อมๆเลยนะ เพราะว่าเขาอะมาคุยนานมาก แล้วก็คุยแบบคือคุยกับทุกฝั่งเลยอะก็น่ารักมากค่ะ น่ารักมากก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เจอฟรีนนะ ก็ดีใจ มากๆเลยค่ะ ตอนแรกก็จริงๆ ตอนแรกด้วยตำแหน่งที่ยืนอะคิดว่าจะไม่ได้เห็นฟรีนและแต่ก็ยังขอบคุณฟรีนนะที่แบบออกมาคุยกันกับแฟนๆกับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ได้เติมฟรีนก็ happy จริงๆนะวันนี้จากที่ตอนแรกที่แบบว่าเริ่มแบบนอยแล้วแบบจะได้เห็นไหมอย่างเงี้ย ก็ได้เจอฉ่ำๆเลยครับ ขอบคุณมากจริงๆที่มาคุยกันนะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ หวังว่าคนที่มาดูจะ enjoy นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย